เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมอีกแล้วนะครับ หลังนี้ บรรยากาศดีนะครับอยู่ในชุมชน เงียบสงบร่มรื่นครับสวยงามด้วยด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยครับถนนดีไม่ต้องเข้าซอยครับเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ด้านหลังเป็นวิวทุ่งนาครับสวยๆตัวบ้านยังสภาพดีอยู่นะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรครับติดถนนลาดยางเลย ตามนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ล้างแต่ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ สภาพสวยมากๆครับเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวาครับไฟฟ้าประปาครบแน่นอนครับ มีห้องนอนติดวิวทุ่งนาด้วยนะครับ ตัวบ้านประวัติดีนะครับไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติใดๆครับติดถนนลาดยางกว้างถึงห้าสิบเมตร ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ หลังนี้ครับสวยๆคุ้มๆครับได้บรรยากาศวิวท้องทุ่งวิวทุ่งนาครับแต่อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้แหล่งความเจริญครับ ติดถนนลาดยางเส้นหลักเลยมีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินให้ด้วยนะครับห่างจากตัวเมืองสุพรรณแค่สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองห่างเซ็นทรัลเวสเกตหนึ่งร้อยสองกิโล มีตลาดนัดใกล้ๆเกือบทุกวันนะครับ อยู่อาศัยก็ได้ครับเปิดร้านค้าขายก็เหมาะเลยครับอยู่หน้าชุมชนหน้าตลาดกันเลยทีเดียวครับ มีสามห้องนอนนะครับในตัวบ้านบรรยากาศดีวิวทุ่งนาครับมองทุ่งนาได้จากในห้องเลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแปลงนี้อยู่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นวัดดงกระเชานะครับ สวยๆภายในตัวบ้านก็ยังสภาพดีอยู่นะครับเข้าอยู่กันได้เลยสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ